เมื่อนั่งนึกถึงความตายที่กำลังจะมาเยือนในไม่ช้า นักปฏิบัติธรรมสายฆราวาสอย่างสุภาพบุรุษ ก็อดที่จะว้าวุ่นใจเสียไม่ได้ ก่อนขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานดอนเมือง ก็สังหรณ์แปลกๆกำลังจะเปลี่ยนใจขอเปลี่ยนเที่ยวบินใหม่อยู่แล้ว ยังอุตส่าห์นึกขลังโดยสารมากับเขาเสียได้ เขาส่งจิตไปลาตายกับภรรยา ซึ่งขับรถมารอที่สนามบินหาดใหญ่ ส่งไปบอกลูกสาวที่เป็นอาจารย์พยาบาล อยู่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อให้จิตใจหมดห่วงและเริ่มสงบนิ่ง ไม่ตื่นเต้นกับความตาย พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมฤตยู ในวิบตาที่เครื่องโหม่งทะเล แต่แล้ว เขาก็หยิบแผนที่เส้นทางบินมาเปิดดูอีก จะได้รู้ว่าเครื่องทำการบินมาถึงไหน